ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4952 ความกล้าหาญ ฉันจะไม่ไปฉันไม่สามารถรับมือด้วยกำลังของฉันได้ อมตะบ้าคลั่งโบกมืออย่างรวดเร็วและก้าวถอยหลัง เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็ไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไป แต่กลับหลับตาลงเล็กน้อยจากนั้นจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาก็ค่อยๆเข้าใกล้พื้นที่ด้านหน้า เนื่องจากไม่รู้ว่าภายในเกิดอะไรขึ้น เฉินผิงจึงไม่กล้าที่จะรีบเข้าไป ขณะที่จิตสำนึกของเฉินผิงค่อยๆเข้ามาใบหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึมอย่างยิ่งในไม่ช้า เนื่องจากในบริเวณนั้นเฉินผิงสัมผัสได้ถึงวิญญาณชั่วร้ายจำนวนมากที่มีออร่าการฆ่าฟันอันรุนแรง วิญญาณชั่วร้ายพวกนี้เห็นได้ชัดว่าร้ายกาจกว่าพวกภายนอกและรุนแรงมาก หลังจากสูดหายใจเข้าลึกๆเฉินผิงก็ลืมตาขึ้นทันที เขารู้ว่าอันตรายมักจะเป็นโอกาส ขณะนี้เขาเพิ่งจะผ่านไปยังระดับที่ 9 ของอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะแล้ว หากเขาสามารถพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง เขาก็สามารถกลายเป็นอมตะพเนจรได้ นี่คือสิ่งที่ผู้คนเรียกว่าอมตะที่แท้จริง บูม เฉินผิงรีบวิ่งตรงไปยังบริเวณนั้น ทันใดนั้นลำแสงสีทองก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากบริเวณเบื้องหน้าของเขาซึ่งมีลักษณะเหมือนทะเลเลือด ร่างของเฉินผิงจมอยู่ในทะเลเลือดทันที และมีเสียงแหลมสูงดังขึ้นรอบตัวเขา ราวกับว่ามันมาจากนรก เมื่อเห็นเฉินผิงรีบเข้ามาโดยไม่ลังเล เฟิงเซียนก็เต็มไปด้วยความชื่นชม หนุ่มน้อยเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ หากเจ้าตายในนั้นอย่าโทษข้า นางฟ้าบ้าพึมพำเบาๆ ในไม่ช้าออร่าอันน่าสะพรึงกลัวก็แพร่กระจายไปทุกทิศทุกทาง และอมตะบ้าก็ล่าถอยต่อไป แต่ในไม่ช้าออร่าก็ถูกระงับโดยแสงสีทองและเริ่มกลับคืนมาอย่างช้าๆ อมตะที่บ้าคลั่งดูประหลาดใจอย่างมาก เขาไม่อาจเชื่อได้ว่าเฉินผิงจะสามารถปราบวิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ นี่มันเกินเหตุไปเยอะเลยใช่ไหม แม้ว่าเฉินผิงจะมีเลือดของมังกรทอง แต่อาณาจักรของเขาก็ยังคงเป็นแค่อาณาจักรอมตะเท่านั้น อมตะที่บ้าคลั่งจ้องมองไปยังพื้นที่นั้นอย่างจดจ่อ ในขณะที่เจ้าเมืองผู้เป็นแมลงวันก็กำลังมองดูมันด้วยความกังวลผ่านกระจกสีบรอนซ์เช่นกัน ในขณะนี้เขาไม่ต้องการให้เฉินผิงตายในนรก หากเฉินผิงออกมาอย่างปลอดภัยเขาอาจหาวิธีเข้าใกล้เฉินผิงได้ หรืออาจถึงขั้นชักชวนเฉินผิงให้มาทำงานให้เขาก็ได้ เขาถึงกับคิดจะใช้ลูกสาวของเขาเพื่อล่อลวงเฉินผิง ในบริเวณนั้นมีวิญญาณชั่วร้ายที่น่ากลัวปะทุขึ้นอยู่ตลอดเวลา ส่งผลกระทบต่อน่านฟ้าโดยรอบ เมื่อรู้สึกถึงวิญญาณชั่วร้ายที่น่ากลัว เฟิงเซียนก็รู้สึกตกใจอย่างมากเช่นกัน เขาไม่เข้าใจว่าเฉินผิงยังมีชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นหรือไม่ ด้วยวิญญาณชั่วร้ายแบบนี้เฟิงเซียนรู้ว่าเขาไม่สามารถรับมือได้แม้แต่วินาทีเดียว พร้อมกับเสียงวิญญาณชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่ระเบิดออกมา มันก็ถูกแสงสีทองกลืนหายไปทันที นี่คือลมหายใจโลหิตของ เฉินผิง ในขณะนี้เฉินผิงกำลังดูดซับวิญญาณชั่วร้ายอย่างบ้าคลั่ง ถ้าฉันดูดซับมันเข้าไปแบบนี้ร่างกายของฉันจะไม่ระเบิดและตายเหรอ แมลงภู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยกำมือเข้าด้วยกันและกังวลเกี่ยวกับเฉินผิง คุณควรรู้ว่าวิญญาณชั่วร้ายในบริเวณนี้มีพลังค่าที่รุนแรงมาก หากควบคุมตัวเองไม่ได้และดูดซับวิญญาณชั่วร้ายไว้มากเกินไป จิตใจจะได้รับผลกระทบ หากเฉินผิงดูดซับพลังงานชั่วร้ายมากเกินไป และในที่สุดก็ถูกเข้าสิงและกลายเป็นเครื่องจักรสังหาร ไม่ว่าสายเลือดของเฉินผิงจะดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์ ขณะนี้ทั้งเฟิงเซียนและแมลงวันตัวเล็กๆไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ในพื้นที่นั้นได้ และพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฉินผิง สิ่งเดียวที่เขารู้สึกได้คือพลังงานชั่วร้ายที่ปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถูกระงับโดยรัศมีโลหิตของเฉินผิง สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลา1 วัน 1 คืน อมตะบ้าคลั่งและแมลงวันตัวหนึ่งอยู่ที่เกิดเหตุ และอีกตัวหนึ่งกำลังเฝ้าดูผ่านกระจกสีบรอนซ์จ้องมองอย่างจดจ่อตลอดทั้งวันและทั้งคืน บูม ด้วยเสียงระเบิดอันดังพื้นที่ทั้งหมดก็ระเบิดขึ้นทันที และบรรยากาศอันโชกเลือดในอากาศก็เริ่มสลายตัวลงช้าๆ เฉินผิงเดินออกไปทีละก้าวในขณะนี้เฉินผิงถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีการฆ่าอย่างสมบูรณ์ และเจตนาการฆ่าอันชั่วร้ายก็ยังคงปรากฏออกมาจากร่างของเฉินผิง เมื่อสัมผัสได้ถึงเจตนาการฆ่าในร่างของเฉินผิง เฟิงเซียนก็กลัวและซ่อนตัวอยู่ห่างออกไป เขาเกรงว่าเฉินผิงจะเข้ามาโจมตีเขาอย่างกระทันหัน บทที่ 4953 น่าเบื่อ อย่างไรก็ตามดวงตาของเฉินผิงยังคงชัดเจน และเขากำลังใช้เลือดของเขาในการปราบปรามวิญญาณชั่วร้าย ทันใดนั้นแสงสีทองพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจากร่างของเฉินผิง พร้อมด้วยเสียงคำรามของมังกร เจตนาฆ่าในตัวเฉินผิงเริ่มจางหายไป และวิญญาณชั่วร้ายที่รายล้อมตัวเขาก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน หลังจากเห็นว่าเจตนาฆ่าในตัวเฉินผิงจางหายไป เซียนอมตะจึงกล้าเข้าใกล้ช้าๆ เมื่อมองดูนางฟ้าบ้าคลั่งเฉินผิงก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดว่า ผู้อาวุโสฉันขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณตกใจ เฮียคุณทำให้ฉันกลัวมากเลย เมื่อเฟิงเซียนเห็นว่าเฉินผิงสบายดีจริงๆ เขาก็ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งใจ หากจิตใจของเฉินผิงได้รับผลกระทบจากวิญญาณชั่วร้ายจริง และเขาโจมตีเขาเฟิงเซียนไม่รู้ว่าเขาจะต้านทานมันได้หรือไม่ ผู้อาวุโสคุณรู้หรือไม่ว่ามีสถานที่อื่นในนรกขุมนี้อีกหรือไม่ที่มีวิญญาณชั่วร้ายยิ่งกว่านี้ เฉินผิงถาม ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว ฉันอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปีแล้ว และไม่มีอีกแล้วจริงๆ อมตะบ้าคลั่งส่ายหัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะรู้แต่เขาก็ไม่กล้าพาเฉินผิงไปด้วย มันน่ากลัวเกินไป ถ้าเฉินผิงบ้าเขาคงจะเดือดร้อนแน่ เมื่อมันหายไปแล้วฉันต้องชำระล้างวิญญาณชั่วร้ายในร่างกายของฉันและดูดซับมันจนหมดสิ้น ดังนั้นฉันจะไม่ไปกับคุณอีกต่อไป เฉินผิงนำหอคอยปราบปีศาจออกมาและวางแผนที่จะเข้าไปในนั้นเพื่อฝึกฝนและดูดซับพลังงานชั่วร้ายในร่างกายของเขาจนหมด แม้ว่าตอนนี้เฉินผิงจะสบายดีแต่ก็เป็นเพราะว่าเขากำลังระงับมันด้วยสายเลือดของตัวเอง นี่มันปลอดภัยไหม อมตะที่บ้าคลั่งรู้สึกอยากรู้มากเมื่อเขาเห็นสิ่งนี้ เป็นแค่หอคอยเล็กๆครับรุ่นพี่จะเข้ามานั่งด้วยไหม เฉินปิงถาม ไม่เป็นไรนะ เฟิงเซียนรู้สึกอยากรู้มาก แน่นอน หลังจากที่เฉินผิงพูดจบเขาก็พาเฟิงเซียนไปที่หอคอยปราบปีศาจโดยตรง ดูเหมือนไม่มีอะไรอยู่ในหอคอยของคุณเลย มันว่างเปล่าไปหมดมีอะไรดีอยู่ในนั้นล่ะ อมตะที่บ้าคลั่งดูงุนงง รุ่นพี่ท่านแค่ต้องฝึกฝนที่นี่เมื่อท่านออกไปท่านก็จะรู้เองว่าอะไรดี หลังจากพูดเสร็จแล้วเฉินผิงก็นั่งขัดสมาธิและไม่สนใจอมตะที่บ้าคลั่งนั้น เมื่อเห็นเช่นนี้เฟิงเซียนก็นั่งลงและเริ่มฝึกฝน พริบตาเดียวก็ผ่านไปหลายสิบวันแล้ว เฉินผิงดูดซับวิญญาณชั่วร้ายจนหมดสิ้น และในเวลาเดียวกันความแข็งแกร่งของเขาก็ถึงจุดสูงสุดระดับที่ 9 ของอาณาจักรการเปลี่ยนแปลง เขาอยู่ห่างจากการฝ่าด่านสู่ดินแดนอมตะที่กระจัดกระจายเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ข้าสงสัยว่าอาณาจักรของข้าจะยังสามารถพัฒนาได้รวดเร็วขนาดนี้หลังจากไปถึงอาณาจักรซานเซียนหรือไม่ เฉินผิงกล่าวด้วยความรู้สึกบางอย่าง หอคอยของคุณไม่มีทรัพยากรหรือพลังวิญญาณใดๆเลยการฝึกฝนที่นี่ไม่มีความหมาย เมื่ออมตะบ้าคลั่งเห็นว่าเฉินผิงฝึกฝนเสร็จแล้ว เขาก็บ่น เฉินผิงเพียงแต่ยิ้มและไม่พูดอะไร แต่พาเฟิงเซียนออกไปจากหอคอยปราบปีศาจ ในขณะนี้แมลงวันตัวเล็กๆเฝ้าดูเฉินผิงและเฟิงเซียนจากไปและเข้าไปในหอคอยปราบปีศาจ แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาทั้งสองก็ออกมา ในขณะนี้เฟิงเซียนไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆ ดังนั้นเขาจึงถามว่า ตอนนี้มันออกมาแล้วแต่ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมัน ไม่ใช่ว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือ เฉินผิงยิ้มอย่างใจเย็นและกล่าวว่า ผู้อาวุโสท่านคิดว่าเราฝึกซ้อมในหอคอยมาเป็นเวลานานเพียงใดแล้ว เฟิงเซียนขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า มันน่าจะกินเวลาหลายสิบวันหลายสิบคืนไม่ใช่ เหรอ เฉินผิงพยักหน้า ใช่เราฝึกซ้อมกันมาหลายสิบวันหลายคืน แต่ในโลกภายนอกนี้เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น อะไร อมตะผู้บ้าคลั่งตกตะลึง เจ้าล้อเล่นกับข้าใช่หรือไม่หอคอยของเจ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งกาลเวลาหรือไม่ มันสามารถเปลี่ยนความเร็วของกาลเวลาได้หรือเปล่า1 ปีในโลกภายนอกเทียบเท่ากับ100 ปีในหอคอย เฉินผิงกล่าว เชี่ย อมตะผู้บ้าคลั่งตกตะลึง คุณหมายความว่าฉันอยู่ที่นรกมาหลายร้อยปีแล้ว ถ้าฉันใช้หอคอยของคุณมันจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นหรือ ถูกต้องแล้ว เฉินปิงพยักหน้า บ้าเอ้ยไม่แปลกใจเลยที่คุณยังเด็กมากแต่คุณกลับมีพละกำลังมหาศาลขนาดนี้ ด้วยสมบัติล้ำค่าเช่นนี้คนอื่นๆ จะต้องทำงานหนักหลายปีแต่คุณกลับฝึกฝนได้นานเป็นร้อยปี คุณสุดยอดมาก อมตะที่บ้าคลั่งมองไปที่หอคอยปราบปีศาจในมือของเฉินผิงด้วยความอิจฉาในดวงตาของเขา บทที่ 4954 การเป็นพี่น้องต่างเพศ ผู้อาวุโสหากท่านต้องการท่านสามารถเข้าไปในหอคอยแห่งนี้เพื่อฝึกฝนได้ตลอดเวลา เพราะเราทั้งสองรู้จักกันมานาน และท่านได้นำพาข้าพเจ้ามายังสถานที่อันดีเช่นนี้ เฉินผิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เมื่อเฟิงเซียนได้ยินเช่นนี้เขาก็ตื่นเต้นทันทีและดึงเฉินผิงให้คุกเข่าลง สวรรค์เบื้องบนโลกเบื้องล่างวันนี้ฉันและ คุณชื่ออะไร ฉันชื่อเฉินผิง เฉินผิงกล่าวด้วยความสับสน วันนี้เฉินผิงและฉันกลายเป็นพี่น้องต่างเพศ เราแบ่งปันทั้งความสุขและความทุกข์ เราไม่ได้ขอให้เกิดวันเดียวกัน เดือนเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่เราขอให้ ผู้อาวุโสโอเคโอเค หยุดพูดได้แล้ว เฉินผิงรีบดึงเฟิงเซียนขึ้น ฉันยังเด็กมากและจะมีชีวิตอยู่นานเท่าท้องฟ้าในอนาคต อมตะบ้าบ้านี้มีอายุอยู่ได้กี่ปีแล้ว เฉินผิงไม่อยากตายในวันเดียวกับเฟิงเซียน ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้วทำไมคุณถึงเรียกฉันว่ารุ่นพี่มันแปลกจริงๆ ต่อไปนี้เราจะเรียกกันว่าพี่น้อง หลังจากเฟิงเซียนพูดจบเขาก็กำหมัดเข้าหาเฉินผิงแล้วพูดว่า พี่ชาย เฉินผิงตกตะลึงไปชั่วขณะเขาได้กลายเป็นพี่ใหญ่ได้อย่างไร อมตะบ้าคลั่งคนนี้แก่กว่าเขามาก แล้วทำไมเขาถึงได้กลายมาเป็นพี่ใหญ่ เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เพราะอายุแต่เพราะความแข็งแกร่ง คุณแข็งแกร่งกว่าฉันฉะนั้นคุณจึงเป็นพี่ใหญ่แน่นอน พี่ใหญ่โปรดรับความเคารพจากผมด้วย เมื่อผู้เป็นอมตะที่บ้าคลั่งกล่าวเช่นนี้ เขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิง เฉินผิงรีบไปข้างหน้าเพื่อหยุดเขา ผู้อาวุโสท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ ท่านทำอย่างนั้นไม่ได้ พี่ชายจำฉันไม่ได้เหรอ ถ้าจำฉันไม่ได้ฉันก็จะไม่ลุกขึ้น อมตะบ้าคลั่งคุกเข่าลงบนพื้นและพูดอย่างจริงจัง ไม่ครับผมยอมรับผมยอมรับลุกขึ้นเร็วๆนะครับ เฉินผิงรู้สึกไร้หนทาง พี่ชาย อมตะผู้บ้าคลั่งตะโกน พี่ชายลุกขึ้นเร็วๆหน่อย เฉินผิงสามารถเรียกเขาได้เพียงว่า น้องชาย เฟิงเซียนลุกขึ้นยืนอย่างมีความสุข พี่ชายถ้าท่านมีอะไรในอนาคตก็บอกข้าได้ ข้ายังมีหน้าอยู่ที่ไรโนซิตี้ แม้ว่าข้าจะอยู่ที่นรกแห่งนี้มานานหลายร้อยปีแล้ว แต่ทุกคนก็รู้จักชื่อข้าเซียนผู้บ้าคลั่ง โอเคงั้นฉันจะออกไปจากที่นี่ก่อน เฉินปิงพยักหน้า แมลงวันตัวเล็กๆผู้ที่สังเกตผ่านกระจกสีบรอนซ์ยังประทับใจกับความสามารถในการปรับตัวของอมตะบ้าอีกด้วย จริงๆแล้วชายผู้นี้คุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิงและกลายเป็นน้องชายของเขา คุณเป็นคนขี้ขลาดจริงๆที่ได้อาวุธวิเศษมาให้ใครสักคน แต่คุณกลับยอมรับผมว่าเป็นพี่ชายของคุณต่างหาก แมลงวันตัวเล็กๆกรนเสียงดังอย่างเย็นชาจากนั้นตะโกนเสียงดัง มาที่นี่เตรียมอุปกรณ์ teleport ฉันต้องการไปที่นรกเพื่อพบกับพี่ชายคนโตของฉัน หลังจากเห็นหอคอยปราบปีศาจของเฉินผิงแล้ว เทพกาดฟลายก็ไม่ได้คิดอีกต่อไปว่าจะยอมรับเฉินผิงเป็นผู้สืบทอดของเขาอย่างไร เขาเพียงต้องการให้เฉินผิงยอมรับเขาเป็นน้องชายของเขา แม้ว่าคุณจะสามารถอยู่ในหอคอยได้1 หรือ 2 ปี การฝึกฝนของคุณก็จะเพิ่มสูงขึ้นเป็น100 ปี ในเวลานี้นอกนรกไปยี่ที่กำลังรอเฉินผิงอยู่ดูเหมือนจะวิตกกังวลเล็กน้อย เขาเกรงว่าบางอย่างอาจเกิดขึ้นกับเฉินผิงในนรก ท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของเฉินผิงเพิ่มเข้าถึงระดับอาณาจักรอมตะ และเขาอยู่ในนั้นมาเป็นเวลานานมาก ขณะที่ไปยี่กำลังรอด้วยความกังวล จู่ๆแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นในบริเวณหน้าวิหารชำระบาป จากนั้นแมลงวันตัวเล็กๆก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยแสงสีขาวพร้อมกับทหารยามนับสิบนาย เมื่อเห็นเช่นนี้ผู้พิทักษ์แห่งนรกและเจ้าหน้าที่หญิงที่อายุมากกว่าก็วิ่งเข้ามาและคุกเข่าต่อหน้าแมลงวันตัวนั้น ข้าไม่รู้ว่าท่านเจ้าเมืองกำลังจะมา ข้าสมควรตาย พนักงานรุ่นพี่พูดขณะตัวสั่น เจ้าเมืองไม่ได้มาที่นี่นานหลายปีแล้ว อย่างไรก็ตามสถานที่นี้อยู่ไกลจากคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมืองมากเกินไป แม้ว่าจะมีอาเรการ teleport แต่ก็ใช้ทรัพยากรจำนวนมากดังนั้นแมลงวันจึงไม่ค่อยมาที่นี่ การมาถึงอย่างกระทันหันในวันนี้ทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัว และพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปยี่เห็นแมลงภู่เขาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าเมืองถึงมาที่นี่ทันใดนั้น คนเหล่านั้นที่กำลังถูกพิจารณาคดีในนรกได้ออกมาบ้างหรือยัง แมลงวันตัวใหญ่ถามเจ้าหน้าที่